จ่าชี้เป้าขยบสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ สาม คู่ด้วยกันนะครับ ไปกันที่ศึกจอห์นสโตนเพนเนตโทฟี่นะครับผมเป็นฟุตบอลถ้วยของลีกล่างนะครับผมระหว่างลีกวันกับลีกทูแล้วก็ทีมเยาวชนของสโมสรจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับไปกันที่คู่ระหว่างดอนคาสเตอร์โลเวอร์สนะครับผมพบกับฮัดเดอร์ฟิลด์ดอนคาสเตอร์โลเวอร์นะครับผมทีมจากลีกทูนะครับห้าเกมหลังสุดในทุกรายการนี้ก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นค่อนข้างดีเลยนะครับพวกเขาชนะถึง สาม เกมด้วยกัน แล้วก็แพ้ไป สอง เกม โดยที่ในเกมลีกทูนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะบุกไปชนะพอร์ตเวล สาม ประตูต่อ สอง นะครับก็โดยภาพรวมเนี่ยก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของดอนดอนคาสเตอร์นั้นค่อนข้างจะดูดีเลยทีเดียวนะครับส่วนทางฝั่งของฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับผมที่เพิ่งจะตกชั้นจากเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับห้าเกมหลังสุดในทุกรายการนี่ก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นก็ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันนะครับพวกเขาชนะมา สาม เกม แต่ทว่าล่าสุดนะครับพวกเขาแพ้มา สอง เกมรวดตั้งแต่ศึกคาราบาวครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็สุดสัปดาห์นะครับผมในศึกลีกวันเนี่ยก็พลาดท่านะครับบุกไปพ่ายแพ้ต่อลอตเทอร์แฮมมา หนึ่ง ประตูต่อ สอง แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยฮัดเดอร์ฟิลด์ก็ถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่มีโอกาสในการกลับไปขึ้นชั้นไปยังสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพอยู่นั่นเองนะครับ Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็นดอนคาร์เตอร์นะครับผมที่ดูเหนือกว่าชนะ สอง จาก ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่ฮัดเดอร์ฟิลด์ชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับเสมอเสียหายเล็กน้อยซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นโดยภาพรวมนั้นทั้งคู่ก็คล้ายๆ และก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่ทว่าเรื่องของมาตรฐานการเล่นนั้นก็ต้องบอกว่าทั้ง สอง ทีมนั้นค่อนข้างจะแตกต่างออกไปฮัดเดอร์ฟิลด์นั้นดูดีกว่าก็จริงนะครับแต่ทว่าเชื่อว่าดอนคาร์เตอร์วันนี้นะครับเล่นในบ้านมีโอกาสสูงนะครับที่พวกเขาจะสามารถยันเสมอทางฝั่งของฮัดเดอร์ฟิลด์ได้เชียร์ไปที่ดอนคาสเตอร์นะครับผมคิดว่าน่าจะสามารถยันเสมอฮัดเดอร์ฟิลด์ได้ครับไปกันที่คู่ระหว่างวีแกนแอตเลติกนะครับพบกับมอร์แคมนะครับวีแกนนะครับอยู่ลีกทูนะครับห้าเกมหลังสุดในทุกรายการอ่าลีกวันนะครับห้าเกมหลังสุดในทุกรายการนี่ก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นย่ำแย่มากนะครับพวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแพ้ถึง สี่ เกมด้วยกันนะครับโดยที่เกมนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะบุกไปแพ้แพ้ต่อเบอร์มิงแฮมนะครับหนึ่งประตูต่อสองนะครับก็ต้องบอกว่าวีแกนเนี่ยหลังจากที่ตกไปอยู่ลีกวันนี่ก็กู่ไม่กลับเลยนะครับอดีตทีมที่เคยโลดแล่นอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างวีแกนนะครับส่วนมอร์แคมนะครับทีมจากลีกทูห้าเกมหลังสุดทุกรายการย่ำแย่กว่าอีกครับผมพวกเขาไม่ชนะใครไม่เสมอใครแพ้มา ห้า เกมรวดนะครับผมเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อนิวพอร์ตเคาน์ตี้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งมอร์แคมนี่เข้าข่ายนะครับผมว่าพวกเขามีโอกาสที่จะตกไปนอกลีกนะครับถ้าหากว่ายังไม่สามารถที่จะกอบกู้สถานการณ์ได้ก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นย่ำแย่เอาสุดๆนะครับ Head to Head ของทั้งคู่เคยเจอกันมา สี่ ครั้งด้วยกันนะครับก็เป็นวีแกนที่ชนะได้ทั้ง สี่ ครั้งเลยนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าวีแกนหนึ่งสกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นทั้งคู่นั้นย่ำแย่เหมือนย่ำแย่อยู่พอสมควรนะครับแต่คุณภาพมาตรฐานทางฝั่งของวีแกนย่อมดูดีกว่านั่นเองนะครับซึ่งแม้ว่าดัชนีจะสูงแค่ไหนก็ตามนะครับก็เชื่อว่าวีแกน น่าจะสามารถยิงได้ สอง สกอร์เป็นอย่างต่ำเพื่อที่จะเรียกโมเมนตัมกลับมานะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่วีแกนได้เลยครับ ไปกันที่คู่ระหว่างเบอร์มิงแฮมซิตี้นะครับพบกับวอร์ซอนะครับเบอร์มิงแฮมเจ้าถิ่นนะครับห้าเกมหลังสุดทุกรายการฟอร์มการเล่นโดดเด่นมากนะครับพวกเขาชนะถึงสี่เกมด้วยกันแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะเปิดบ้านชนะวีแกนไปสองประตูต่อหนึ่งเบอร์มิงแฮมก็เป็นอีกทีมหนึ่งนะครับที่เพิ่งจะตกมายังลีกวันนะครับผมเพิ่งมาจากเดอะแชมเปี้ยนชิพก็เป็นทีมหนึ่งที่โอกาสในการลุ้นในการขึ้นไปยัง แชมเปี้ยนชิพเหมือนเดิมนั้นมีสูงมากๆถ้าหากว่ายังสามารถรักษามาตรฐานตรงนี้ไว้ได้นะครับส่วนทางฝั่งของวอร์ซอห้าเกมหลังสุดทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันนะครับพวกเขาชนะถึงสี่เกมด้วยกันแล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับคือวอร์ซอก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะอาเชลอาเชลเชลนัมทาวน์นะครับไปสองประตูต่อหนึ่งวอร์ซอนี้ก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นระยะหลังดูดีมากๆนะครับแล้วก็มีโอกาสถ้าหากว่ารักษามาตรฐานแบบนี้ไปได้ก็มีโอกาสที่จะขึ้นชั้นไปยังลีกวันก็เป็นไปได้นะครับ Head to Head ของทั้งคู่นะครับก็เป็นทางฝั่งของเบอร์มิงแฮมที่เหนือกว่ามากมายนะครับชนะสามอ่าชนะห้าจากการเจอกันห้านัดหลังสุดก็คือชนะมารวดเลยนะครับครั้งสุดท้ายที่วอร์ซอเอาชนะเบอร์มิงแฮมนี่ก็ต้องย้อนกลับไปปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าตอนนั้นวอร์ซอกับเบอร์มิงแฮมอยู่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับผมก็เป็นวอร์ซอที่ชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าเบอร์มิงแฮมหนึ่งสกอร์เสียหายเล็กน้อยนะครับซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นโดยภาพรวมทั้งคู่ดูดีทั้งคู่เลยนะครับเบอร์มิงแฮมอาจอาจจะดูเหนือกว่าในแง่ของคุณภาพนะครับแต่ก็เชื่อว่าพวกเขามีโอกาสที่จะเก็บตัวแล้วก็ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ให้ราคาหรือให้อ่าคุณให้อะไรอ่าเขาเรียกว่าเต็มที่กับถ้วยใบนี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าพวกเขาต้องการที่จะมุ่งมั่นในการที่จะขึ้นชั้นไปยังเดอะแชมเปี้ยนชิพมีโอกาสที่จะเสมอกันสูงหรืออาจจะชนะเพียงแค่สกอร์เดียวเท่านั้นดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่วอร์ซอนะครับผมคิดว่าน่าจะสามารถบุกไปมีเซอร์ไพรส์ในเกมนัดนี้ได้ครับสามตัวที่วันนี้ผมจ่าตังท็อปโฟร์ชอบเลยนะครับผมก็มีดอนคาสเตอร์โลเวอร์สนะครับผมมีทางฝั่งของวีแกนแอตเลติกและก็วอร์ซอครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าขยับสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ ไลน์ แอด แอทตูนสามสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ